เร็วแค่ไหนทุกคนดูแค่กดแตะเกลี่ยผมใหม่ก็ขึ้นทันที
ถ้าใครดูคลิปเนี่ยนะคะ สังเกตดีๆเวลาเน็ตมัดผมอะก็จะเห็นว่าผมดูแสกกว้างมาก หลังๆเริ่มไม่มั่นใจค่ะ ดูชัดเจนเกินเลยต้องหาวิธีแก้แบบทำเองได้ง่ายๆและรวดเร็วคือตัวนี้เลยค่ะ
ก็
Hair Shadow Stick Kathy ของคุณกระแตใช้งานง่ายมากค่ะ เหมาะกับมือใหม่ แค่แตะเบาๆแล้วปัดตามแนวผมก็คือเนียนเลยไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยค่ะชอบหัวฟองน้ำเขาค่ะ
เน็ต
เขาออกแบบมาให้กะปริมาณได้พอดี ชอบที่เนื้อสี blend ง่ายด้วย วิธีใช้ก็คือง่ายมากทุกคนแค่แตะเบาๆบริเวณที่ผมบางนะคะ แล้วเกลี่ยตามแนวเส้นผมไหนที่รู้สึกว่าผมบางนะคะ
ตรง
ก็ถมมันไปเลยค่ะนี่เนี่ยชอบมากคือง่ายสุดๆ จะเห็นได้ชัดเลยทุกคนแล้วมันเป็นธรรมชาติมากนะคะ มันไม่โป๊ะเลยผมดูแน่นขึ้น
คน
ผมดูเต็มขึ้นเลย คนที่ผมเส้นเล็กหรือแสกกลางแล้วเห็นชัดแบบเนี้ยนะคะ
คน
ต้องลองเพราะมันเห็นเลยว่ามันดูมีมิติขึ้น
เขามีให้เลือกสองสีทุกคนนี่นะคะ จะมี natural brown กับ dark brown คืออันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบทำสีผมสีน้ำตาลอ่อนใช่ไหมคะ แต่อันนี้สำหรับคนที่แบบผมน้ำตาลเข้มหรือผมดำค่ะ แต่เน็ตอะคือทำสีผมตอนนี้ผมขึ้นแล้วใช้สองอันไปเลยค่ะเมาเมาและนี่คือไอเทมช่วยทำให้ผมดูเต็มขึ้นใครที่มีปัญหาผมบางแบบเน็ตนะคะ อยากเติมความมั่นใจนี่เลยค่ะ พกไปด้วยเลยค่ะ